นี่ก็มาเดินปากคลองตลาดนะครับ เรามาจากทางโรงเรียนราชินี นะมุ่งหน้า สวนกุหลาบแต่ว่า เราเดินเล่นตรงนี้เราก็ อยากจะหากาแฟอะไรกิน สักนิดหนึ่งนะครับลองสำรวจดูสิมีร้าน กาแฟน่านั่งไหม นะครับเราก็ เดินเนี่ยจะเป็นร้านขาย ตลาดดอกไม้เลยนะทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นตลาดดอกไม้นะ เดี๋ยวลองดูมี คาเฟ่อะไรน่านั่งบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแวะ ชิมกาแฟนิดหนึ่งเราก็เดินมาเรื่อยนะจนถึง นี่ธนาคารธนชาติแล้วก็ ถนน บ้านหม้อนะครับเรามาถึง บ้านหม้อ ยังไม่เจอร้านกาแฟเลย นะมีร้านกาแฟไหมเดี๋ยวต้องหาสำรวจนิดหนึ่ง นะครับ เราเลี้ยวไปไหนบ้านหม้อดีไหม เออ นะครับตรงนี้ก็โอ้ตลาดขาย ดอกไม้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องเข้าบ้านหม้อนะ เดินกลับมาเราก็เจอ ร้านกาแฟแล้วนะครับ Flora Floral Cafe นะ Floral Cafe ต้องขึ้นไป ชั้นสองนะครับ นี่ชื่อร้านนี้เลย นภสร ดูไม่รู้ว่าเป็นร้านกาแฟแต่ว่า นี่เขาบอกว่าขึ้นไปชั้นสองมี coffee เค้กไอศครีมสลัดเปิด สิบโมงเช้าเปิดยังเนี่ย เข้าไป ครับ อ๋อ เป็นร้านดอกไม้นะครับ ข้างบนเป็นร้านกาแฟ ครับคาเฟ่ขึ้นข้างบน นี่ ก็ต้องขึ้นชั้นสองเป็นคาเฟ่นะครับ
อันสุดท้ายอะคือปลั๊กไฟ
ขึ้นไปอีกเป็นคาเฟ่อยู่โอ้โห ตกแต่งสวยมาก นะครับตกแต่งสวยมาก Floral Cafe ชั้นสองตรงข้ามกับ ธนาคารธนชาตินะครับ ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆตกแต่งด้วย ดอกไม้นะครับเพราะว่าอยู่ ปากคลองตลาดนะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ชาไทยเย็นนะครับ แล้วก็อันนี้ เอ็กซ์เพรสโซ่ไทยเย็นอันนี้ไม่ใช่หมดนะคือเขาเสิร์ฟเท่านี้ไม่ได้เต็มถ้วยนะครับ